ะบยากวะอันนี้ข้องพ่ลข้องมันโอเลอันเถะพอแกวเฮ็ดลอันเถะนี่นะอันนี้ข้องพ่อเนี่ยโอ้ยมาเลยครับของแม่บิดนวากินอหมากินเออฮาม่ากินแดอาเขาจะแบ่งฮาม่าเด้บรรยากลศยามคำคืนเนาะที วันพอตรงเรื่องนาะหามาเบิ้งว่ัดาเจอสีวิตยใส่ีวิตกันแบบใดเนาะอันนี้ก็คือที่ถึงผูง้โต้เนาะมันคือิะไปยางอยู่เนาะเออนี่น้ำก็มีส่องจุดก็จะใส่กานย่างนะาาห้าก,กันบริเวณบุกไก่เนาะอยู่ในป่าเลยอะ อันนี้ก็มมิเอ๊ย,ยกัดเด้มันห่วงลูกมันเนาะเออบอดอกบอดอกมันห่วงลูกมาจากมาอม,มันสิงับข้าได้มหมดูเออมันยาดค่อยมาเอาตัวลูกมันลูกแมวมันเนี่ยพ่อไปห้านั่นเลยพ่อประยู่นี่พอ่นนพอไปแซ่แฮลเนี่ พ่นไทยนะบุญยุ่นเนี่ยเมื่อื่นวันนี้เขาไปและเมื่อื่นเขาจะมาหุบ่หูเขาไปมากนาคุณก้องบ่หูเมื่อนมาทีเมื่อื่นมาหนี่งบ่มีเขาไปแล้วไปเบิ่งชายแด้เขาไปเบิ่งหูเนี่ยห้อยห้างอยู่ห้วยห้างคนหนึ่งอือห้วยลำห้างห้วยลำห้างอีบุญน้ำหางก็เห็นเออตุ๊กเกาอยู่คนค่อยบุญเลไปจากแถวค่อยบ่หู เครื่องคักกับไฟไหมขบไปไว้ฝุ <Hmm ่นหอยเมียงอยู่หอยเมี่ยงหุ่นเครื่องนหอยเมี่ยงอันนี้โบเอามาพีสินะคือโบเอามาพีเขาจะนอนอยู่หอยเมี่ยงวหรอจะได้หน่ะหอยเมียงหันปีนน้ำญ่น้ำไงหอยเมียงอันนี้นี่น้ำน้อยอันนี้น้ำน้อยเออเดี๋ยวก็คลดคลดแปลงไม่เ็ดเป็นอ่าไงเงี้ยอ๋อ นี่ขี้ยานมันมันหุ่งหลวงเลยนะเออโอ้ยมาหห่งหลูกน้องมุกเมาอยู่หน้าป้าเลอเนาะไอยักไปอยู่บานมันมีอรบ้างเอน่นเนี่ยใบยังษไอเนี่ยปนกันไปเนาะน้องยายอยู่พุนน้องยายอยู่เนี่ยตีเพ็ดอยู่บรนจุกพุกบรนพุต้ง เอออีแพรยีหันนี่ถึงหันนี่ก็ห็นแล้วต้องนในนอดลุ่มบอดีน้องขาหันเป็นท,อววนท่อวอลเคล็ดชิ้นหนึ่งวอลเคล็ดๆเรวมาตู้พอไปเอาหยาหัวง่นงว่วนเขาไปเอามาไว้เรวพอเริ่มมุงตูอ้ออพข้อมุงตู้นี้เราง่วนมาเลี้ยงอยู่นี้เขาา้มามาให้เติมซ้ำตัวงวัวน่เด้อเราเลี้ยงมาเลี้ยงอยู่นี้เด้อเอาหญ้าให้มันกิน มีหญ้าไล่บ่มีบออัญญาห้ง <แฟ S 1> งางัวกินเราเพ่อบอไปเท่าแพทย์มาหน่ะเจ้าเนี่ยเรามาเองเนี่ยอีแพทย์นะอีแพทย์ถักนั่งยู่คนเดียวอือลรามาพี่เราดีน่ะมาอยู่พี่เราดิว,วายง่ายมันรุ่มหัวห้อนห้อนน่ะกลับมามาอยู่เออมายู่เท่า,ทาพี่ว่าเขาจิไปพุ่พนเฮาบอกอยู่นี่อยู่นี่เออเขาอยู่นี่อ๋อ อยูดร่มมันทอนเ,นอเลยอันนี้แพะแน่ยท้อนลี่นุนน่มเป็นเยกลุ่มเลยมากขึ้นมามาอยู่เ,เอี๊ยว่ายู่สนกกีนีน่สบายมีมะกรูดไรเย็นเย็นเออสบายเนอะอยาะพีะ่เนอาอะอเามะกรูดแรกเราเย็นดีโอ้ก็เจ้ามักไปมะกรวยต้นกวยดแรกเราเย็นดีเนาะอากาศเย็นดีกรูดหนี่เย็นดีเออขันยืลุ่มเราท้นอนอยร่มเตะกีซี่หา้าหมื่นฮ้อนสังกะซี่นะโอ้ พูมักสักสี่หอนที่พ่งว่าพ่อดินไทยว่ามักอยู่เนี้ยอยู่แถอนี้เดี๋อยู่นี่เอออยู่นี่ก็ได้เอออยู่นี่ก็ได้ดีแล้วอยู่นี่แหละอยู่นี่เย็นดีอืมแล้วยพันธ์ให้อยากกินข้าวแล้วก็เอาอยู่หันเอ้าอยากกินข้าวก็ไปเอาลุ่มหันอืมมาเอืมมามักจิ้งจอกอย่างเราลงไปเอาเอาบร่อยอายีนู่นคู่เต็มี่ทำสี่ บกกันจากพันปุ๊กอปมามาปชคนเอามนักเนี่ยเอามาเนอามาน้อยเดียวเออขนาดหนักหนักมีทงซะทงเนี่ยอ่าให้พ่อไปเปีเขาโอพ่อก็ไปยู่ไปบึงไเออไปชี่อมือหกมือวันี่เนี่ยมามานั่งนอนขึนไปเบิ้งไซก็พวไปบ้งก็ไปทวายอม่นี่กโต เอนอไยายเอานกินี่โอ้โนีบันธึงไส้สิให yes? ้บากี่แก้วกินดำเออบ่ฮักิน well> ก็ได้บ่เป็นยังเปนยังคะแนนนา่ะแนนพวกเจ้าได้กินทันเยอหมท้าห่วงข้าดอกดึงไส้พวกแกก็จงไปกินไปจากมือเราเราไปจากมือเรา ชาวบงชาโมกเมื่อเขาบริทึกบริทึก้วบุมาเถอะบริมามืออ่นกีมามื่ออ่นฮกพีมาเมินีมาเนาะไปไปไปช่วยไปพุนไปไม่บอกอีกมาเอ้แดหลับอีกคิงแดหลับอีกคุณเด้คิงกพนองก็อยู่พุ่นอีกคุณก็จะพุนเอ็กกบนมาเออเอ็กเด้เอ็กกพุน เออเปางไมากคนแสดงว่าผู้ชายมาอยู่นี่จะคนเนาะผู้ชายไปมึดยไปมไปีายแต่ีผู้ยิแต่ผู้ญิงเฝ้าอยู่นี่ผู้ยิงจี่ชคนเนี่ยซ้ำคนจีช่ชกับอีพกับพ็พ็ตาพ่ดลอยู่ฮัคืนฮั่แล้วอยู่บริยไ่มาอยู่นี่อยู่ฮัตเราเอ็นพ่อ่ไปลูกแม่เบิ่์อยู่ฮัตบอลเมื่อผูอีเพ็มาอยู่เป็นพวกเขา ใจคืนเผาบอล้นเผาพวกเออใหญ่ฮันอยู่นี่อันนี้บ่มีพวกเออแพดอยู่ลุมฮั่นอืมอีแพดเขาอยู่ฮั่นเลยมันนั่งอีแพดต้องไปเลยไมีพวกใหญ่ใหญ่ใหญ่เฮ้ยทุกคนคือเราเป็นตัวยังดีดิดึกอยู่เทวเมฆมาหน่อยนะอืมมันน่อยแม่ห่วงอยู่แม่มาห่วงอยู่ค่อยมาบรรจัดกัดนี่เนาะ Ni đi này cái, cái, cái ngang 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 ngu ngang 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 chợ ngang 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 บ่เห็นนี่ก็นี่เห็นเห็นซะได้นี่ตีแม่นบ่บ่ตีตัวงูน่ะลอียานเล่นไปติก่อแม่อยู่แบ่เห็นแม่ตาบ่เห็นไปติอยู่บ้านมาอีกเ้าไปลพวกานอสินี่ก็บ่อยู่ห้แมงก็บ่เห็นงูน่ะหอยแมงก็บ่มีตัวงูเลือยมาสิบ่มีเนาะมีหมดนี่มีบ มีหนี่งหมดแต่มีตงงูบเห็นเนาะเตงงเบ็ดดังไฟอยู่แค่นี้นี่มันแค่ยานแล้วแหละเนาะงูมันยานไฟเนาะฟืนไฟอย่านี่ไฟประยุทธแต่นี้อีกเอ่อเอาฟืนนั่นนี่จะล่ามเขาหนี่งเขาเขาอืมกินเขาหรือเป่าอืมอะไรกินเขาลูกชาวล่ามเขาเนี่ยเผามันมันช็อตก้นอ่ะเนี่ยโมคิดเนี่ยโกินใช่ไหม นี่นี่ั่นกรสุนเลยวะเข้ากันวะตังบกินเนี่ยคือคือบพากรกินเข้าไปนีสนะบอยากวะอันนี้ข้ง้ข้มันเฮไล่อันเถะพอแกวเฮ็ดไล่อันเถะนี่เน่อันนี้ข้า้เนี่ยโอ้ยมากเลยกับเมเินอมากออามากินแด้อ่าเขาจะแบ่งฮามาเด มึงแม่สายโอ้ชุกแล้วชุกแล้วอเออผ้ากินมึงแม่ผ้ากินแม่กินกับปงป่าั่นเอาปะจกกินเอาปะเฮสเล็กกิน,นเถอะนะโบผ้าปะฮะอืมมามีต้องมีกล้องนี่แหละเอาหูม,มาหน่อยกินหูม,มาหน่อยอืมกิดต้อง,อ,งอันนี้บ่ชุกก็กินอันบ,งบ่งใชุกอะไรก,ะก็ได้มือเนี่ยคอยลาบเอา้าอืม งานผสมดีแค่นเนาะนีอันน้รชุกชุกเตีอันนี้ข้าม,ม,รามเรืองขาเร่้าวุ้กมกดนอนเบไนนอนพูนหนึ่งเรื่องนอนนี้นอนนี้เออันนี้คลองลูกเชา้าอนแคองพอ่ออันนี้พ่อนี้แม่นอนนี้ <c oughs> เออนนน่ลูกเชา้านอนนี้นอนหนามาน่เนาะม,มามาหน่อย บ่เห็นอีจึกชื่อแมวบ่เห็นเอามามันไล่มือเร็วอีจึกไปไปต่างประเทศเดี๋ยวบ่จุกแบบก้อนจุ๊กเสนอมาเทอะอืมอะไรมาเพื่อเออมันนั่งซีมาอยู่อืมมาซีนั่งเอออ่านอีกห้ามือหกมือก็มาแหละห้ามือนี่บ่ากี่แก้วอันนี้นะกี่แก้วชแนลบ่าวกี่แก้วจะจะไดยังนำเหล่าเราจะเอานังฮัทสักจุ๊กชแนลน่ะ ใด,ดตัางพวงกับเสียขอว่าสก,กิ๊กชแนลเอามาให้เออฟังเด้อสกิ๊กชแนลเออยเอามาให้แม่เด้ดอเนาะมาแม่นกเพนเดอรเอามาให้เด้เอสแกนมาดลฮชัดขอตาดับตาหมอดอันนี้แม่ฮัอันนี้คองอันพอยคิง อันนี้พ่อของอันนียอันแบบนี้นะเออนี่นะนี่นะมมบูเอาอันนี้นะเออ <c oughs> ว่าแม่ชินีว่าบอาาเอาเออจะเอาตัวคืออันข้องอันสติกฮะสติกงามบอกข้องพปติกนะ่ะตาดดับตาดดับพ้นหายตาดดับฉุดตู้ดับตจ้เชือ่อตะหันเขาโลกไปจกปูจกปลาจกปลา,าก,กั้ง <c oughs> อื ตต้ใต้ไปแล้วคนมาลดลัางบ่เห็นคนให้มาลดลั่งบ่เห็นยันคนให้เขาจิกก๊อคนมีเสบบอหนาหนาเนาะบ่มีตีจักมีหุบบ่มีตาดับโอ้พเจริญเสกข้อบังตาบังนั้นโอ้อ่ม้ต Họ uh này cái đây, mẹ cái đây, họ cái muốn đây, muốn đây mất chứ con à. đây cứ bình con ăn cứ gầy năm thư hắn nè. Ăn đấy? Ờ, cứ thì năm nè, họ mặc áo chứ gầy thư hắn nè. Mẹ nhăng? Giờ về lá của. Ăn đây mẹ nhăng, giờ đây mẹ nhăng. Ừ, không gầy năm xe nè, chắc không? nè. Ồ. Cái dây phải ướt phèn ướt rồi nè. Chắc đây sẽ khó không gầy năm xe. Mình khen hơn. ยักษ์ไดคือข้อไอ,นนนอไนนนะ้นั่น,นะนะ,ะนี่โอ้จัดเป็บนั้นผุนนะแทงโคตี้นันหน่ะบมีตี้นันน่ะมีข้อไอ้น้่นผู้เดียวตีเว็แค่นี้แ่มีอยู่กับแปน้องมุมนนะกับสติกใไห้มีอยู่เห็นบอกข้อสติกกับอัสลีนะสติกข้อ<า>อิติกนะอิติกอิลีนะเห็นบอกเจคอเขานะแม่ก็เห็นว่าบอยักได้ดบอยักได้เป็นนันน่ะเออ

อันนี้กุมดดนว่ไฟสายเจ้านี่นะกุมดดนบ่เนี่ยอันนี้กุมดดนบ่ละมอดไปในตัวเครือละมอสไปปะแกงเช่ลกของเนียไปไปน้อยช้นีไปไปไปาไปกันย่งมีนะนี่ยบมีมีะมีบมีไอแก้วบมีโอเคกระโบมีมีแต่ไออีโบน้า ยางเห็ดอดหัวล่ามเขากินเหนาะทุกคนนี่ก็คือ x อหนึง่งรยากาศยา,ามค่งคาคืนที่หมู่บา้นะนนนนบานผู้โต้งนี่นี่เนาะคือเออเนาะมีผู้โต้งเนาะผู้านผู้โต้งนี่นผู้โต้งไม่เมี่ยงอยู่พูนอันนี้ผู้โต้งลุกไปหันกั ผู้ต้องกันจะไปตีนผู้ตงันนี่ไปหาแม่อีแม่โบไปช่วยโบนาบมอคืนนี้หนาบอโบนาบอไนี่ตอนคืนโบนาบอไนโอโบหนาบอปนตย์เหมือนกับไม่มีลมพัดเนาะมันต้นไม้ง่ายแต่โบนาบอีเก็บเอาหนี่งเอ้าพ่อทางเท้าเขาบอกว่าช้ำนี้เมื่อเงินมั่นทำนี้อืม ข้อทางเ้าพวกออเออเออเออแล้ววันนั้นฮัสกิ๊กกล้องอีแปงเลรอคะนี่น้อยจังอืมอันนี้เชื่อกล้องอืมนี่ข้อทางเท้าไมีอีสกิ๊กสแนลเวอร์เนาะมาสุดน้ากันเนาะอีสกิ๊กสแนลา้แลวสุดท้ายจับชิแมวมาเลยฮสิ๊บล็อกเบิ้งเออเออบล็อกเบิ้งเอาะแบบได้หร็อกสกิ๊กสแนลเลยโอ้โหคือกันนี่น่ะไอ้ีพาถูกงาไปลุ่มที่กันเนาะ เริ่งกเด็นจากกิ๊เซลล์นทวงเอาเช็คขอนี่ก็าวันยากาศที่อันปุตต้งขึ้าจวใหญ่มาไม่ไะก่อนใหญ่มาได้ช่วงส้งมือว่าสันนี่ยางม่ำคืนนะจะไปทางไเดี๋ยวเดบื้องล้วดีดักกว่านี้ทุกคนนี่นี่แต่ว่าแต่เราลองใช้เกลือเพี้ไอจิต ะเอิอนพ่อเอิอนพ่อเดแล้วเอิอนพ่เหอะพอเจ๊กกันอ๋ออันนี้อันนี้มันตัวนีงตัวหักเหรอเอาเป็นหกตัวมาหน่ะได้นนเหอะสำหรับคลิปนี้ โอ้ร oh, okay. ันตันกอันนี้ตังแทกเนาะป้าจบไปทานี้แล้วก็ไปในจุต่อไปนี้แบมเติมซ้ำตัวงั้นจะซ้ำตัวอ่าเถอะซาลกกัซาติกนี่ติดใจคักห Редактор субтитров А.Семкин Корректор А.Егорова